คำเตือนสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้ววันนี้โรเซ่มากับเกม Fruity Candy นะคะ ลูกกวาดผลไม้ที่เคยเล่นไปแล้ว เมื่อวานวันก่อนอะ <laughs> ไม่มั่นใจทุกคน มาวันนี้ขอมาซ้ำอีกหน่อยละกันนะคะ เกมน่ารักมากโอ้โหครั้งที่แล้วอะแตกยกแผงไม่ไหว วันนี้นะคะมาทุนเฮ้ยทุกคนทำไมมันทุนทำไมมันขึ้นหน้าจอแบบนี้วะคืออะไรวะเนี่ย โอ้อหย่างวะ เดี๋ยวนะ เราเติมไปโอ้โหเราเติมไปแค่150เองอะ ทำไมน้องแบบอย่างเงี้ย19คืออะไรวะ อ้าวโอ้โห มันล้วนตกใจ นึกว่าจะโอ้โหได้ตังค์ฟรี19,000แล้วไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โอเค วันนี้พกทุนมาที่150 บาทนะหายไปแล้ว1 บาทเรียบร้อยเมื่อกี้ <laughs> โอเคมาวันนี้เริ่ม bet กันเลยดีกว่าใส่ bet ที่1 บาทออกสตาร์ทกันเลยเดี๋ยวพาปั้นทุนน้อยนะคะใส่งบน้อยทุนน้อยต้องดูคลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ ไปเลยจ้า โอ้ เอาดิเอาดิ มีไหลยาวปะเนี่ยทุกคนคะเกมนี้อยากให้ได้เข้า free game นะคะถ้าเกิดเข้า free game คือโคตรโหดเข้า free game คือโหดมากตัวคูณโหดไม่ไหวแตกแบบโอ้ยอย่าได้ร้องหาเอ้ยนี่แล้วก็ตัวแพงของเรานะคะอีตัว W อ่ะ W เนี่ยนะคะ หรือจะเรียกว่า Y ก็ได้อะเนาะทุกคนเนาะเราคุ้นชินกันกับ Y ใครเล่นสล็อต PG อะ น้องเข้าปุ๊บคือโอ้โห แพงปั๊บทันทีเดี๋ยวเปิดเทอร์โบหน่อยดีกว่านะคะจะได้เร็วว่องไวนะจ๊ะไปเลยจ้ะยาวไปยาวไปจังหวะนี้เอ้ย น้องเป็นแบบธีมลูกกงลูกกวาดนะคะ เราก็จะคุ้นเคยกับเหมือนลูกอมที่เราเคยกินกันนั่นแหละเนาะ นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย นี่ไงพอมีวันก็แตกบาทกว่าเลยเธอจ๋า ว่าไม่ได้นะ crispy crispy แต่ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะจังหวะนี้ <laughs> แม่เจ้าอ่ะเดี๋ยวปรับ bet ขึ้นให้หน่อยดีกว่า ไม่ค่อยจะอยู่กับที่เท่าไหร่นะคะไปหน้าเลยติ๊ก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 เลยอ่ะมา bet 3 บาท เอาดิ โอ้โห วืดเก่งมากจังหวะนี้ นี่ไงมาแล้วทั้งแผง11 บาท อย่าให้ได้เขาบอกแล้วคูณ2เรียบร้อย เตรียมตัวลุ้น free spin นะ เข้าตั้งแต่ต้นเกมก็ Amazing ที่สุดแล้วแม่ นี่แน่ <laughs> ไม่มานะคะจะแตก17 บาทเบาๆแบบกรุบกริบ แกก็เวอร์เกิน มาแล้วจังหวะนี้ เริ่มจะมานะจ๊ะ เอาดิ โอ้โห เอาแบบ เราก็ลุ้นนะว่า ขอแบบแพงๆแพงๆเลยได้ไหมคะ อะไรอย่างนี้ไม่อยู่ละ3 บาทก็เริ่มเหนื่อยนะคะ เหนื่อยคือแบบมันช้าทุกคนดูดิถ้าเกิดมันแตกแต่ว่าแตกไม่เท่าไหร่อ่ะเราปรับ bet เลยนะคะอันนี้ปรับขึ้นนะคะเป็น bet 5 บาทแล้วแต่สไตล์นะคะแต่แบบโรเซ่อาจจะปรับขึ้นอย่างเดียวเลยลงจะน้อยมากๆนะคะ ตั้งแต่เล่นมาปรับลงแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ <laughs> น้อยน้อยคลิปลองเลื่อนดูได้นี่ไง เอาดิคูณ5เรียบร้อย35 บาทนี่ไงโอ้โห ช็อตนี้เจอเลย565โคตรสวยเอาดิ bet 5 บาทเกิดแล้วนะจุดนี้เงินรางวัล super mega แตกแตนเรียบร้อย629 บาท 50 สตางค์จ้า ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อไม่สะดุดค่ะจังหวะนี้ยาวไปยาวไป เอาดิคูณ2เฮ้ยนี่ตัวแพงเหมือนกันนะน้องหมีอ่ะน้องหมีอ่ะ อยากให้ได้ร่วง ครั้งที่แล้วอ่ะ ซื้อ feature แล้วแตกโอเคเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยววันนี้มีทุนเดี๋ยวโรเซ่จัดให้ <laughs> แต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็จะไว้เล่นอีกรอบหนึ่งเราจะซื้อ feature เลย <laughs> โอเคมะเดี๋ยวครั้งหน้าแบบมาทุนแน่นๆเลยแล้วซื้อ feature กันแบบ หนักๆเลยซื้อแบบกระจัดกระจายไปเลยแม่ <laughs> จ๋า bet 5 บาทเริ่มนิ่งแล้วเนาะเดี๋ยวรอเหลือสัก40หมุนเดี๋ยวโรเซ่ปรับ bet ให้นะคะ เอา step แบบรวดเร็วทันใจเลย เราจะมาแบบ เป็นแบบรวดเร็วเหมือนสายฟ้าเลยนะจังหวะนี้ <laughs> อุ้ย ไหลโหดจัง เรียบร้อย เอาดิ277 บาทขอใส่ bet เพิ่มหน่อยเถอะ ไม่รอแล้ว พันกว่าแล้วเนาะใส่ bet 20ได้เลยจ้าแม่จังหวะนี้ ไปเลยจ้าจังหวะนี้ยาวไปยาวไป คนทำไมมันเงียบขนาดนี้ เงียบเกินไปปะ ไอ้เจ้าบ้า bet 20ทำไมมันเป็นแบบนี้ ร้องไห้ได้ร้องแล้วนะ อ้าวแต่ free spin เข้าจ้ามาเลยขอลุ้นหน่อยครั้งที่แล้วเหมือนไม่ได้เข้าฟรีนะทุกคนนะเหมือนโรเซ่ซื้อ feature เอา <laughs> อ่ะเข้าฟรีเป็นไงเดี๋ยวขอลุ้นหน่อยละกันเหลืออีก7หมุนแล้วเนี่ยยังไม่ได้แตกเลย เข้ามาแบบเข้ามาเฉยๆมากเลย จังหวะนี้เข้ามาเฉยๆมากเลย โอ้ยเหลือ3หมุนน่ะยังไม่แตกเลยทุกคนใจร้ายมากเอาจริงปะ โอ้โห จริงๆมันมีแบบว่า free spin แบบว่า อย่างเงี้ย แบบว่าให้หมุนฟรีอุ้ยแบบว่าบ่อยจังเลยวะเนี่ยมันจะเป็นเพิ่มหมุนให้เรานะคะถ้า free spin แตกเข้าแบบเนี้ยแค่หนึ่งอันเข้าแค่เข้าหนึ่งอันเนี่ย บวกเพิ่มอีก2หมุนเลย วันนี้ดูพูดงงๆมาทุกคน <laughs> เราแซ่ดูพูดไม่ค่อยเข้าใจเนาะนี่เห็นป้าเพิ่มมาอีกแล้ว2หมุน เอาดิวันนี้จะไม่แตกเลยเหรอ เฮ้ยใจร้ายว่า14หมุนได้มาเท่าไหร่เอง20 บาท บ้าบอ โอ้ยขอปรับ bet หน่อยแล้วกันเนาะ20 บาทคือไม่ค่อย work แล้วอะ ขอแบบโดดเลย50อะไรอย่างงี้ เอ้าคูณ3เฉยเรียบร้อย168 บาทมาแล้วเริ่มฟูจังหวะนี้คูณ5ไหลต่อที่780 บาทเอ้ยแตกดีกว่าในเกมเอ้ยแตก นอกแตกดีกว่าแตกในอีกอะแตกในเมื่อกี้แบบไม่ได้เลยแม่ เงียบไม่ไหวอ่ะปรับ bet เลย50 บาทนะคะส่งท้ายซะหน่อย โอ้โห นิ่งจัดเลย โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวลุ้นกันอีกสักนิดแล้วเดี๋ยวพอแล้วนะคะทุกคนเหลือสัก20หมุนละกันคราวนี้ของจริง เอาดิไหลถึงไหนโอ้โห เรียบร้อย 1,500 ช็อตนี้โคตรสวย ไหลต่ออีกสวยสุด500 บาทเอาดิมีใครให้มากกว่านี้อีกไหม โอ้ยโหดเกิน 2,210 บาทรวดเดียวเลยแม่รางวัล mega แตกเรียบร้อยแต่ไม่ใช่ super mega เนาะเมื่อกี้เสียดายจัง เอาสิครับมาแล้วจุดนี้มาแล้วจุดนี้ เอาดิ เอาดิ มีต่อเอ้ย คูณ5นี่ไง ของจริง free spin เข้าอีกไหมจ๊ะ เข้าอีกไหมจ๊ะไม่เข้าโอ้ยคูณ5เฮ้ยมีลุ้นอีกแล้วเนี่ยถ้ามีลุ้นอีกคือแบบคลิปนี้เรายาวแน่ทุกคน <laughs> วันนี้เราไปต่อกันแบบยาวไปยาวไปแน่ เรียบร้อย 2,650 บาททุกคนค่ะเวลามันล่วงเลยมานานจังเลย อ่ะ คำไหนคำนั้นนะคะเหลืออีกเท่าไหร่นะอีก3หมุน เดี๋ยวเราไปแล้ว เอาสิโหดทุกดอกไปเลยแม่ จังหวะนี้คุณโอ้ โห ล้างกระดาน 2,700 ช็อตนี้ โหดเกินแน่นอนเดี๋ยวโรเซ่ cap แน่นอนช็อตนี้ <laughs> ทุกคนจะได้ดูเป็นช็อตตัดแน่ เฮ้ย โอ้โหพอแล้วเลยไปด้วย1หมุนนะคะโอเคครับเดี๋ยววันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โรเซ่กันด้วยนะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปใครอยากเห็นโรเซ่เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอเข้ามากันได้เลยวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ